ก็เป็นข่าวดีของวันนี้เลย จากการยืนยันของกระทรวงการต่างประเทศไทยบ้านเราเองในเวลานี้ระบุว่ามีคนไทยมากถึง สิบ คนได้รับการปล่อยตัวแล้วจากจำนวนที่มีการจับตัวไปมากถึง ยี่สิบหก คน โดยปล่อยมาพร้อมกับตัวประกันอีก สิบสี่ คน ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวประกันชาวอิสราเอลเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับผมและบางสื่อข่าวก็ระบุว่ามีชาวฟิลิปปินส์อยู่ด้วย โดยส่วนมากจะเป็นตัวประกันเด็กแล้วก็ผู้หญิงชรานะ ซึ่งฮามาสใช้วิธีการปล่อยตัวผ่านทางด่านลาฟาวของทางอียิปต์โดยมีรถของสภากาชาดเข้าไปรับตัวประกันออกมาถึงในดินแดนของฉนวนกาซาเลย ซึ่งจากเท่าที่เห็นฮามาสก็ใช้รถยนต์หลายคันเหมือนกันนะในการนำตัวประกันมาส่งให้สภากาชาด ซึ่งเบื้องต้นในเวลานี้ทั้งหมดได้อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์แล้ว และสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟได้แจ้งว่าตอนนี้ทั้งหมดทุกคนอยู่ที่จุดคัดกรองฐานทัพอิสราเอลฮัตเซลิม ซึ่งในเวลานี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่คือประมาณ เก้าโมงเบื้องต้น ยังไม่ทราบเพศและชื่อตัวประกันทั้งหมดที่ถูกปล่อยตัวออกมา แต่คิดว่าตอนที่ปล่อยคลิปนี้ออกไปบ้านเราน่าจะได้เห็นรายชื่อคนไทยกันหมดแล้ว เพราะนี่ก็เกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเหมือนกัน จากการรายงานข่าวโดยตรงของกองทัพอิสราเอล พวกเขาประกาศข่าวออกมาตั้งแต่ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ หรือประมาณตีหนึ่งในบ้านเรานะครับผมของวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งก็คือวันนี้ ซึ่งต้องขอชื่นชมรัฐบาลในเรื่องของการทูตและก็การข่าวถือว่าประสบความสำเร็จเอาเรื่องเหมือนกัน โดยจากการประเมินของคณะแพทย์อิสราเอลที่จุดข้ามด่านคาเรมซาลอมระหว่างจุดเชื่อมต่อระหว่างกาซาและอียิปต์ที่อยู่ภายใต้การครอบครองของอิสราเอลระบุว่าตัวประกันทั้งหมดนั้นดูไม่มีบาดแผลที่อาจส่งผลอันตรายต่อชีวิตได้และทั้งหมดกำลังจะถูกพาตัวไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลซามินเมดิคอลเซ็นเตอร์ซึ่งห่างจากเมืองเทลอาวีฟไปเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นใกล้ๆสนามบินนานาชาติเบนกูเรียนหลังจากถูกส่งตัวออกมาจากฐานทัพอากาศฮัสเซลิมทางตอนใต้และตามรายงานของกระทรวงต่างประเทศไทยระบุว่าจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมคนไทยทั้ง สิบสอง คนด้วยซึ่งในขณะนี้เขาห้ามบุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมอยู่แล้วนะครับผมเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นข่าวดีของบ้านเราอย่างมากๆเลยและจากการสอบถามให้สัมภาษณ์ของโฆษกกองทัพอิสราเอลดานิเอลฮังการีเรื่องของการปล่อยตัวประกันเพิ่มเติมหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อเขาบอกว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มฮามาสเลยว่าจะเอายังไงแต่สุดท้ายทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับความปลอดภัยของกองทัพด้วยอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการหยุดยิงนะครับผมหากกองทัพฮามาสมีการโจมตีลับหลังอะไรประมาณนี้อิสราเอลก็จะโจมตีกลับทันทีแล้วก็จากที่แหล่งข่าวต่างประเทศรายงานไว้เขาระบุว่าตัวประกันสิบคนจะสามารถแลกกับการหยุดยิงได้หนึ่งวันซึ่งก็เป็นไปตามที่มีการแถลงข่าวออกมาตอนแรกๆว่าจะมีการปล่อยตัวประกันออกมาจำนวนห้าสิบคนแลกกับการหยุดยิงห้าวัน